มันก็ลังเทื่อมันก็ตรวจสอบ
ครับสวัสดีครับเอฟ ซีทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องห้าเก้าแปด
นี่บ่เป็นมัน
พารวยนะครับ
เป็น
เอาบัดนี้นะครับมื้อนี้เป็นโอกาสอันดีนะครับฟ้าฝนบ่ลงแต่ว่าบรรยากาศอึมครึมดี
มาสิเศร้า
นะครับเย็นสบายนะครับแอดก็ได้เดินทางเข้ามา
แต่ก็เพิ่นเฮ็ดดีมัน
ที่ตำหนักของปู่ขาวนะครับเนาะเพื่อมา
คนมีจิตเมตตา
กราบขอพรกับปู่ขาวแล้วก็ขอโชคขอลาภกับปู่ขาวกันนะครับ
พระองค์เพิ่นกล่าวว่าที่นี่น่ะ ขอเงินสาม
เอฟ ซี ทุกท่านครับ
แต่ว่าบ่ถือจังไดกูเอามาไว้เนาะ กูไปเห็นกูก็ตัดเอาห้างมามัดไปโลดเด้
คือ คือยังมาอยู่น้ำเตหัวปีแท้บ่ ตลอดเข้าพรรษาเพิ่นบ่ครับ
โอ้ยบ่ได้เฮ็ดหยังมันแจ๋วมันมาไว้ตัว
โอ้ครับ
เอามาไว้สองห้างสามห้างพอดีล่ะบ่ปะหางบ่
สวัสดีครับปู่สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ่เอาของเขา อย่ามาถ่ายกูเลยเถอะไปถ่ายเอาเลขคุณ
<laughs> ให้ให้เพิ่นเห็นน้ำแน่สวัสดีครับคุณแม่
บ่บ่บ่กูบ่อยากเป็นดารา
<laughs>
ก็ว่ากูบ่อยากเป็นดาราเนี่ยซุปผู้ย้อน
เพิ่น เอาเพิ่นอยากเห็นปู่เนาะ
เพราะว่าดารานี่แหละกูงานเข้ากู
<laughs>
บ่ได้พักได้ผ่อน
ครับผม
นั่งจำศีลก็บ่ได้นั่งแซ่บ
มื้อนี้ได้โอกาสอันดีนะครับแขกนี้ได้โอกาสเลยครับมื้อนี้
บ่ที่แก่กูชินเท่านั้นเลย
<laughs> แขกนี้บ่ได้ได้โอกาสเลยนะครับ
มีมือนี่แหละกูว่ากูปลอดภัยแล้วเด้ยังพ่อสูอยู่เนี่ย
<laughs> เอาเอาบัตรลอยนี่แหละครับ
ใครๆกูปิดไปว่ามันเข้าได้พวกพวกนี้
<laughs> เอาโอกาสลอยนี่แหละโอ
อันอำเภอ
้นกสวยงามไปแล้วครับ
อัน เบิ่งชายกินน้ำซาจะเศร้าเศร้าค่ำเนี่ยไฟกับดับอยู่เนี่ยมึงเบิ่งบ่เนี่ย
<laughs> บังเอิญไฟกระดับมือผมมาพอดีติปัว
โอ้ยน้ำ ไฟกับบ่เป็นใจกูมือมืออึ้งสิเห็นบ่เบิ่งบ่นี่แล้วน้ำซากูเป็นหมันแล้วนี่
<laughs> ผมไปทั้งคืนฝนตกมื้อนี้มาหาปูไฟดับ
เป็นน้ำมึงแล้ว
<laughs> แปลกเลย ผมไปทั้งคืนนี่เอาฝนไปน้ำจนปูขับตาจนว่าโอ้ยอย่ามาน้ำเด้อฝนว่าซั่นไปย่ำได้ตกสิย่ำครับ
ไปหาตุ้งเต็งกับอันฝนติ
ไปย่ำได้เอาฝนไปพร้อมเพิ่นละเบื่อว่าซั่น
ซุมือนี่เขาเบ้าให้ปูอยู่อันไข่ดอกปีนี่ อีพอผมยาวบ่ออกมาเลาะบ้านนั่นบ้านนี่ให้น้ำหีคนว่าซั่น
โอ้ยจักหน่อยสิบ่คักบ่ครับ
เอามันจังน้อยนี่ก็สิม่วนกุบอยู่ตัว เอามือบ้านบ่ได้มาทายเขาจุดบังไฟบ่
อยู่ไสครับ
เอากับบ้านแดงพี่บุญรักนี่
โอ้บ่ได้ไปครับ ผมไทยอยู่ทางพุ่น
มือว่านนี่เขาก็แห่บังไฟจุดกันอ้อมบ่ว่าจะ
ไทยอยู่รอแถวบ้านครับ เสียดายผมบ่รู้
บ่ว่าจะกำนั่นบ่ว่าจะนายกตะท่อนกันคือปลากระป๋องตัว
ครับไทยอยู่รอแถวบ้านครับบ้านนี่
เห็นยัง เห็นบังไฟคือคือยุ่นเนี่ยแล้ว ยังมีหนามาอีพ่อขึ้นฮอดยังยังมาขึ้นฮอดกูดอกแล้ว บ่อันนั้นพ่อก็บ่เว้าน้ำแล้วกูข้ามอันต่อแป๊บน้ำมัน สวนบักทั่วดินอยู่
ครับ
ยายตัวเว้าน้ำ
ครับว่าอยู่ไสก็ปูนว่าจุดธูปไว้นะครับ
อ่ะอยู่หอพ่อนั่นแหละ
ก็อยู่หอปะพูนเด้
ไปเบิ่งอยู่หอโลดก็ยังบอกเออ
โอ้หอปูพุ่นครับ ครับผม
ไปก็เห็นโลดดอกเลขนะ
เดี๋ยวจะ พาเอฟ ซี ไปเบิ่งทางด้านนั้นนะครับชมนกสวยงามแล้วก็มาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับ ปูเพิ่น จุดไปแล้วเนาะครับเนาะนั่นนั่นเอ้ยอยากออกกล้องมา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 ออกกล้องออกกล้องแล้วเอ้ยเพิ่นพุ่น เอ้ย พุ่นขี้ดื้อ ไปแล้วไปแล้ว
มันก็อยู่ของเพิ่นจังซี่แหละ
<laughs> เล่นอยู่ผู้เดียวบ่มีหมู่
ตัวกูมันบ่อยู่คันอยู่มันก็ อยู่นำกันก็ย่างกอกก้อยกอกก้อยอยู่นำกัน
เล่นบ่มีหมู่เล่นน้ำแม่บัวเด้อเล่นน้ำแม่บัวเด้อพุ่นน่ะอยากออกกล้องหลายออกกล้องบ่
บัด
บอก
จิกรู
อืม
จิกรู
เพิ่นรู้ความเด้อนั่น
จิกรูเอ้ยออกกล้องสวยๆ
นี่ว่าเพิ่นบ่ฮู้สมบ่เพิ่นฮู้เด้หั่นน่ะ
ออกกล้องสวยๆ ออกกล้องสวยๆ <laughs> เออออกกล้องสวยๆออก
อืม ทักทายเพิ่น
บอกเลขแน่
กล้องสวยๆจ้าหวยออกตัวไหนจ้า
คันตัวนั้นที่แม่นอยู่ตัวคู่กัน
<laughs>
ตัวคู่กันร้องเพลงเนาะ
ไป ขอพรกับ เจ้าปู่เจ้าย่ากันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ โอ้ มีตัวเลขถูกอีหลีนะครับสวยงามมากสวยงามมาก
หัวหน้าเขาอยู่ใจ ว่าผัวไปส่งสการไปเบิ่งช่วย เนี่ยหน้าเขาอยู่ใจเดี๋ยวเขาบุกเบิกปานหน้าเขา ลงไปซ้อมเมืองหน้า เห็นแล้วบ่ท้องใจ
เห็นแล้วครับปัว
ชัดบ่
ชัดปันยังครับเอาคือมีสองตัวพอดีแท้ปัว
เอามันก็มีเท่านั้นเนาะกูบอกเท่านั้น
<laughs> มีสองตัวเว้ย
ในงวดนี้ขึ้นแล้วละ
เห็นกันชัดบ่นะครับเอฟซีทุกท่านครับ
หอดมองมาก เอาเลขกูไปงวดถึงงวดเดียวก็ขึ้นไล่ดอก หลายเดือนแล้วตัว เอ้าก็ถามแม่น้อยเขาเจ้าก็ได้กระทุ่งงวดด้วยล่ะ แต่พ่อก็บ่บอกเนี่ยพ่อบ่ได้สนใจกูบ่ได้ซื้อเลขคือสูเนาะ
สามสี่นะครับสามสี่อยู่ที่
กูซื้อนี่เหรอ บ่คือพอเดือนพวกโตเด้
ศาล ปู่สัญญา
ฝันดีนี่เราก็ไปซื้อของเรา
นะครับปู่ศรีสุโธนะครับ สามสี่หางเดียวเลยนะครับสามสี่
คือปูบอกพวกผู้เฒ่าบ่ บ่ได้สนใจเรื่องเลขเรื่องเลขแต่ว่าให้อยู่แต่ว่าบ่อยู่นำคันบ่ถือจะว่าก็บอกเขานี่แหละขอก็ให้ มันเพิ่นบ่ได้เล่นงมงายน้ำของเรื่องพวกนี้ หลวงพ่อบ่ได้สนใจเด้เด้อ อันยามเลขออกในโทรทัศน์นี่ก็ไปเบิ่งอยู่เดี๋ยว เบิ่งลูกปิงปองมันสิคือเก่าบ่เดี๋ยว มันตกจังใดเฮ็ดเฮ็ดโปร่งใสบ่ใดใด มันก็
สวยงามนะครับสามสี่
อย่างหนึ่งก็คือลูก ลูกอ่า
เป็นเลขทูบนะครับปูจุดไว้ ปูจุดไว้
ปิงปองมันนั่นก็คือลูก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 ที่เขาจับรางวัล มันก็สิมีลูกหนักลูกเบาคือปูเบานั่นแหละจ้ะ
ปูจุดไว้นะครับเนาะ น่าจะเป็นตั้งแต่
สังเกตเบิ่งย่ำเขาเจ้าหันแหม
วันพระหรือจังใดนะครับ ปูเพิ่นจุดไว้ให้เนาะครับเนาะเพิ่นปูเพิ่นก็ว่ามาเบิ่งเอานะครับ
ลูกใดมัน ลูกใดมันหนักมันก็จะสิลงกว่าหมู่แหละคิดว่า
ให้ไปเบิ่งเอานะครับ
ลูกเบานี่มันก็เด่นขึ้นเด่นขึ้นขึ้นว่า
แอดมาเบิ่งก็เห็นสามสี่รถเนาะครับเนาะ
สังเกตเบิ่งว่าเออมันไปจังซั่นต้นเดี๋ยว
แต่ว่าส่วน
เบิ่งจะเลขมันเคย
ถ้าจะได้สามตัวนะครับปูเพิ่นก็บอกว่าให้สองสามสี่นะครับหรือว่าสองสี่สามนะครับ
แต่เก่านี่สมมติว่ามันจับได้เลขหนึ่งเลขสาม มันก็มีสามติดรถเลขล่าง
ถ้าจะได้สามตัวเอาสองเข้าใส่
หกหยังแปดหยังหยังไปมันก็มีสามติดท้ายหรือติดหน้าแม่นบ่ล่ะ
นะครับ
หรือว่าหนึ่งเนี่ยติดแทนนั่นถ้าแต่ตุ้มสูตรเลขมันก็มีแล้ว สูตรเลขก็ยังบ่ถืออยู่ สูตรบ่ได้แล้วอีนางมัน โดนเนาะ มันเป็นเลขอ่ะ
สาธุเด้อปู่ย่าก็ดีเจ้าแม่สองนางก็ดี
มันบ่ตามบ้านเขาแม่เขาเอิ้นว่าบ่ตามที่มันจับ
ลูกเต้าลูกหลานมา ขอโชคขอลาภนำขอพึ่งพาบุญและบารมีนะครับ ครับอยู่นี่ก็มีอีกนะครับ
เตือมันบ่ชัด
อยู่ที่ศาลปู่นี่ก็มีนะครับ
ตัวนั้นบ่ชัด มันบ่ชัดก็ถือว่ามันบ่แม่น จุดมือเดียวกันนั่นแหละลองเบิ่ง ไป ไปคือยาบักสมกูเห็นบักน้าวกูซื้อแล้ว นี่มันปอกให้กินเนาะ ปอกไว้ปอกไว้กูก็นำแล้วนะ ไอ้บอกมัน เมื่อนั่นก็ ท้องเดิน บัดกันบ่กินบักสมมัน
เห็นกันมั้เนาะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับเดี๋ยวนะครับ
นั่นก็บ่ทายดอกหลายแนว
เจ็ดห้านะครับเจ็ดห้า เอาเข้ากันกับ ของแอดแล้วนะครับ สองเจ็ดห้าสอง สองเจ็ดห้าเจ็ดห้าสองนะครับ แต่ว่า ของปูเป็นเจ็ดห้าแล้วครับเนาะแต่ว่าของแอดมีสองเพิ่มอีกตัวหนึ่ง นะครับ ลองเบิ่งนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับจะ ออกของผู้ใดกันนะครับในงวดนี้นะครับซึ่งแอดไปขอมากก็ได้เจ็ดห้าสองสองเจ็ดห้านะครับ แต่ว่าของปูจุดธูปไว้นี่เป็นเจ็ดห้า นะครับ มีสิทธิ์ลุ้นนะครับในงวดนี้นะครับ อยู่ที่ศาลปู่ศาลย่านะครับปู่ขาวผมยาวเพิ่นจุดไว้เจ็ดห้านะครับ ส่วนแอดไปขอได้เจ็ดห้าสองสองเจ็ดห้านะครับ มีโชคเขาอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับอยู่ที่ ตำหนักของปู่ผ้าขาวผมยาวนะครับเบิ่งสังเกตได้แม้แต่เพิงแต่ ตัวมิ่มนะครับเนาะยังมาทำรังอยู่นี่เลยนะครับ ปู่เพิ่น อนุรักษ์ไว้นะครับ ทางไงได้ครับเด้อกำลังไงนะครับ พึ่งพึ่งพึ่งเล็กหรือว่ามิ่มบ้านเฮานะครับ เอาก็ขอให้โชคเขาอยู่เรื่อยๆนะครับเอฟซี
เว้าได้แล้วดิล่ะครูมันร้องเพลงได้เว้าเอิ้นพ่อเอิ้นแม่เป็นบ่ล่ะ
ทุกท่านครับ
เสียยัง
ขั้นสิบสี่คืออยู่ปัว พอผมไปเอามาได้สิบสี่
บ่น่าเกลียด
<laughs> ศูนย์สี่นี่ผมก็จะบ่มักปานใดดอกครับก็จะมาดูแท้สี่เออศูนย์
เออเดี๋ยวเบิ่งไอ้ที่แม่น
เอา เอาแม่งเอาตัวนี้คือมาติดอันนี้
ขั้นสิบสี่คืออยู่ปัว แต่ว่าก็จะกันไว้อยู่ดอกครับ
อ๋อชื่อชิปชื่อศูนย์สี่กับสี่สี่ก็นำกันล่ะเนาะเลขคันผู้เข้าใจเล่น มันก็เป็นเลขตัวเดียวกัน
เด้ เด้สิบสี่ผม
คันว่าศูนย์สี่กับสิบสี่นี่ตัว
ปล่อยมา นี่ครับสิบสี่
จังซั่นอันว่าบ่มัก อันบ่ต้องเสียเลขถือบ่บ่มัก
<laughs> ย้อนย้อนว่าบ่มักนี่แหละครับศูนย์หกโอ้ยซื้อแล้วงวดก่อนบ่ออกกล้าออกอีกดอกก็ท่านออกเลย
ลองเบิ่ง
ศูนย์เก้าคือกันครับตั้งแต่หนึ่งเก้าแต่นั่นพุ่นนะครับมาแต่หนึ่งเก้าแต่ก่อนหนึ่งเก้าพุ่นนะมา
อืม
ออกน้ำหลังมา เสด็จตายมาผม เบิ่งคลิปยอดหลังเพราะอยากเป็นลมครับ
แล้วว่าแต่นั่นแหล้ว
วันนี้ปู่มั่นใจ
มันเป็น
ศูนย์สี่หลายบ่ครับศูนย์สี่ล่างอย่างเดียว
บ่ได้ว่ามั่นใจแล้วปู่ก็มากศูนย์สี่โหโล
ครับผม
ศูนย์สี่สี่สามนี่ครับ
สี่สาม สี่สาม
จะเท่านั้นน่ะเลย
ขันสามตัวนี่สองสี่สามบ่ครับปู่
ถูกต้อง
ครับผม
แต่นั่นเฮ็ดกันเอาเองอันนั้น
สามตัวก็คือสองสี่สามนาะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เจ็ด
เลขมันงามเลย
สามสี่สี่สามนี่เป็นเลขธูปนะครับ เจ็ดห้าก็เป็นเลขธูปอยู่ที่ ศาลปู่ศาลย่าเนาะครับเนาะ
ไอ้นั่นเลขตัวนั้นมันบ่งาม ไอ้คัน เอามึงสองหอลองมึงขันหอได้ออกนี่เลขที่ชัด ขันมันบ่ชัดนี่แสดงว่าบ่ออก จับจุดปานนั้นยืน
เคยเคยเป็นแบบนั้นบ่ครับปู่
ได้เป็นอย่างนี้ คันตัวใดชัดออกตัวนั้นโลด ถามไม่น้อยแล้วจุดย่ำใดก็เป็นแค่นี้ล่ะ ปูบ่ใครจุดดิปูลองลองเบิ่งกันเถอะ
ครับผม
ร่วมจุดทั้งสองหอเบิ่งมา หอปูฤาษีตาทิพย์หรือหอพญายศรีนี่ มันที่คือกันบ่เลขเดียว อันตรงกันกะที่ได้นี่กองบุญหลายอยู่กับว่าเท่านี้ล่ะ
ครับผม
พิสูจน์ บัดจุดแล้วมันบ่ตรงกัน เลขมันผันงามอยู่หอพญายศรีพี่บัด
ครับผม
โอ้ยสามก็เป็นสามเนาะเต็มเต็มเลขสองตัว
สามสี่เลยติครับ
สามที่โคโลน ที่จริงแล้วจุดธูปอันนี้มันต้องมีสามตัวไหม
แม่นครับอันนี้มีแต่สองตัวเบิดทั้งสองหัวเลยนะปู่
มึงดูไปจุดสองตัวเบิดเด้
ครับเป็นสองตัวเบิด
บ่เป็นสามเด้
อ
ตามหลักต้องมีสามตัวด้วยครับ
ืม
ธูปเหลี่ยมธรรมดามันต้องเป็นเลขสามตัวเบิด
มันคือกันคือกันเลยพร้อมติ
ครับผม
อืมเป็นเลขสองตัวทั้งสองหม่อง
อืม
บ่เป็นสาม
แปลกอยู่ครับงวดนี้เป็นเลขสองตัวเบิด
บ่เป็นสามไง
แปลก
พูดว่าแปลกอยู่ดิธรรมดาจุดแล้วนี่
เอาไปเบิ่งกันนะ บ่เคยเห็น
เอ้า มึงบ่เคยเห็นก็ไปเบิ่งแต่แม่ว่ากูเว้าเล่นอยู่หอนี่ก็สามที่หอนั่นก็เจ็ดห้า
เป็นเลขสองตัวเบิดเว้ย
มันธรรมดามันก็ต้อง มีเลขสามตัวตัว
ครับผม
จุดปั๊บเป็นเลขสองตัวตุ๊บเลยเนาะ บอกยายแล้วไปเขียนนะไปชื่อทิมไว้แน่ก็บอกเขาเลย มันมีผู้ขายก็เลย มันห้าเป็นจังบุญ
ครับ
เอาเบิ่งดูอีตัวเล็กนั่ง เอาไม่ยังล่ะ
ไปพูดละ
นกก็ได้
เอาอีหลีนะบ่ว่าจอบอกไปเบิ่งมันแล้ว จุดจุด
สามสองติปู
คืออยู่ดิ
สามสองก็ใครก่อนนะ
แล้วเลี้ยวไปมันขึ้นสามกับสองคือมันหวาน อยู่บ่โยคือสิปิดเลขสิไปขึ้นอยู่น้ำต้นไม้จังซั่นบ่คือบ่ได้ไปเฮ็ดหยัง
นี่นี่จะไปต่างประเทศบ่
เอาไปถ่ายไปถ่าย ไปถ่ายคลิปไปกูว่าเห็น
ไอ้วันที่ออกต่างประเทศพุ่นบ่บาทนี่
นั่นแหละ
สามสองมือแรกนี่บ่
โอ้ยไฟบ่มาอีหลีบัด คันเห็นนี่ง่อยหัวโลกคันมีสอยทอง
กลับแล้วครับปูขอบคุณหลายๆครับปู
เออไป จะเริ่มพร
ขอบคุณมากๆกลับแล้วครับคุณแม่ครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชม มาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์แก่ทางช่อง ห้าเก้าแปด พารวยนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ขอลาพาจากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ตามต่อกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีกันทุกๆท่านครับผม